สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับพี่น้องวันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ พาเดินทางพี่น้องมาหายายน้อยฝันแม่นนะครับเพิ่นบ่ได้อยู่บ้านท่านผู้ชมครับ เพิ่นอยู่นี่ครับอยู่ร้านค้าอยู่ตลาด นะครับท่านผู้ชมครับ พามารับชมตองวดน้ำกันครับงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะพี่น้องบรรยากาศโอ้พุ่นนะครับผมลมแล้วก็ฝนยังปล่อยๆอยู่ด้วยครับท่านผู้ชมครับท้องฟ้ามืดครึ้ม นะครับงวดที่ผ่านมานะครับเพิ่นกับฝันแม่นเด้อพี่น้องเด้อ ยายน้อยนะครับเพิ่นฝันเพิ่นตีให้สามศูนย์ห้า นะครับจับคู่ให้ ศูนย์สาม ศูนย์ห้า สามห้าเพิ่นว่าจับเอานะครับท่านผู้ชมครับมาห้าสามเพิ่นอยู่เนาะพี่น้องเนาะ พามารับชมตองวดน้ำกันพี่น้อง นะครับเมื่อนี้ภาพพี่ครับมาอยู่ตลาดนะครับเพิ่นอยู่ลาน นะครับเพิ่นบ่ได้อยู่ในบ้านเพิ่นว่าอยู่ลานเด้อเพิ่นว่ามาหาอยู่ลาน นะครับผมเอาเข้าไปฟังน้ำกัน งวดนี้เพิ่นฝันหรือยังเนาะครับผม มาหาอยู่ลานนะครับเนาะ ยายน้อยเพิ่นออกมาลานนะครับท่านผู้ชม เอา นะครับพ่อผีกระไดยายน้อยเฮา
เอาแล้วมาออก เอฟ ซี เร็วๆมาขอ เอฟ ซี ซื้อ ซื้อนมหม่ำๆเร็วๆ
โอ้งวดที่แล้วเนาะยายน้อยเนาะอ่ะสวัสดียายน้อยครับ
สวัสดีจ้าเอฟซีทุกคนจ้าสวัสดีแม่หมูบ่าวเฒ่า
ค่ะสวัสดีค่ะ
เอา
จ้าจ้าสวัสดี
แม่น้อย
คือมือไทยไรยายน้อยอ่ะทั้งพี่
จ้า โอ้วันนี้มามาตะเว้นวันนี้มาตะเว้น
อ่า
เออ
ครับผม
มาตะเว้นเขาจะว่าเอาเลขเขาไปออก
อ่า
โอ้แต่เสียดายเนาะ เอฟ ซี ยายน้อยบ่กล้าบอก
ค่ะ
เอ้ยเอ้ยยายน้อยพี่
สามตัวเนาะ ก็เลยบ่กล้าบอกจังสิว่าจังไหนกัน
อ่า ครับ
แล้วยายน้อยก็ถืออยู่ดอกเพราะว่าที่ว่าฝันในบ่บ่าวเฒ่า
แมน ครับ
ที่ว่าฝันว่าเขาตัดนิ้วมือนั่นน่ะ
อืม
กับนกมาบอกเลขนั่นล่ะ
เออ
แต่ว่าเพิ่นมาบอกกี้ที่ว่า
สี่
กี้กี้แบบว่าว่าใจ
เออโอ้
มาเนียน
เอาใส่ไอ้ของงวดที่แล้วนี่ยายหน่อย
เออ
นี่ท่านผู้ชม
เออ
เห็นบ่ครับ
อืม
สามศูนย์ห้ายายหน่อยก็ว่าเพิ่นตัดให้แค่ศูนย์ห้าศูนย์สามวันตัดให้ศูนย์ห้าศูนย์เก้าเบ้าเท่า
อืม เออ เออ เออ
ผันมาใส่ศูนย์สามแทนที่จะใส่สามห้าห้าสาม
เออ
นี่ครับงวดที่ผ่านมา
อันนี้หน่อยยังว่าเรียนเอาโลดในนี่เนาะบ่าวเฒ่าบ่อยากเว้าหลายคำเว้าหลายมันหลายตัว
อ่า ครับ
บ้านบ้านเลขที่ยายน้อยนั่นสี่หา
อืม อืม
นกมันมาห้องบอกเก้าสี่บัดที่นั้นบอกบอกเก้า
อ่า
เอฟ ซี
อ่า
บัดมันหันหน้ามาเนาะมันว่าสี่ว่าซั่น
สี่เออ
คือมันว่าอยากบอกนี่
เออ
มันเราบอกว่าสี่ยายน้อยว่าเป็นหยังคือบ่อันนี้
นี่ ที่แรกยายหน่อยว่าตัดแค่นี้เด้อศูนย์ห้าศูนย์เก้าบ่าวเถาเลยว่าเอ้าจะบ่มาศูนย์สามตัวเก้าบ่
อืม เออ อืม คือบ่เอาตัวนี้ติ
ผมก็แทนที่จะว่าเอาเอาตัวนี้ลงให้เพิ่นนำเนาะสามหานี่เนาะโอ้นี่ครับท่านผู้ชม
อืมอืม ยายน้อยถืออยู่ เอฟ ซี
ตัดเอาในนี่บ่ยายหน่อย
อันนี้ล่ะ
เออตัดเอาในนี่
เพราะว่าเพิ่งมาว่าเลขเจ้าของอันนี้มาตีใช่ไหม ว่าคนตายกลับคืนมามันสิบ่มีศูนย์บ่ยายน้อยแล้วเอาศูนย์ใส่ละบ่าวเฒ่า
อ่า ครับ
คันยายน้อยบ่ว่าคนตายกลับคืนมาคันว่าบอกเขาเจ้าตรงๆเลยศูนย์หามันก็คือสิโปะเซอยู่ เอฟซี
สามหาอืม
เออสามหายายน้อยก็ถืออยู่
ครับ อืมเพราะว่าตัดในนี่
แต่ว่าสามหมื่
อืม
บาดนี้บาดนี้เนาะ เอฟ ซี งวดนี้เนาะ
ครับ
เลขนั้นให้ซื้อขึ้นซื้อลงโลดเลขยายน้อยน่ะบ่ต้องให้บอกดอกยายน้อยบอกตัวนี้ก็คือซื้อขึ้นแล้วก็ซื้อลงพร้อม
อืม ซื้อขึ้นซื้อลง ครับ
จังซี่นะ
อืม จังไหนได้ตะฝันได้ต้องงวดแล้ว
ได้ต่องวดแล้วแต่มื้อพุ่นละ
อ่า
จ้ะ
อันฝันว่าลูกสาวเจ้าของร้านค้านี่ล่ะ
ครับ
เพิ่นฆ่าลูกตายเนาะ เอฟ ซี
อืม
ฟังเอาเลยก็สิบอกพร้อมอยู่ดอกเพิ่นฆ่าลูกตายยายน้อยเขามาในตลาดบ้านบงนี่ล่ะ
ครับ
เป็นเป็นตลาดชุมชนของบ้านบงเนาะ
ครับ
เอ้าสิมาซื้อของไปหยังแม่ค้าไปไสเบิดยายน้อยว่าจั่งซี้ล่ะบ่าวเฒ่า
อืม ครับ
อ๋อบาดกูสิมาซื้อกับไผล่ะคือมีแต่ของหลายแท้บาดนี้ซั่น
อืม
บัดเหลียวมาเดินนี่แม่บ่าวเฒ่านี่เดินนี่เบิ่งให้
ครับ
เอฟ ซี เบิ่งในเดินนี่
อืมเดินตลาดเท่านี้
คนนี่เต็มอยู่
อืม
เอ้าคนไปเบิ่งหยังมาหลายแท้พวกเจ้าบ่
อืม
อืม
ขายของบ่กลับขึ้นมาแม่ เอฟ ซี ว่าจั่งซี้ล่ะเอิ้นแม่ค้าแม่
ครับ อืม
ยายน้อยเอิ้นแม่ค้านั่นน่ะ
อืม
บาดนี้ห้วยสิบ่ลักเอาของซะบ่หือคือบ่มีคนว่าซั่น
อ่า ครับ
ยายน้อยก็บ่ลักดอกเว้าซื่อๆในฝันนั่น
ครับ
แล้วกูเบิ่งนำแน่ว่าซั่นคนฆ่ากันตายว่าซั่นผู้หนึ่งว่า
อืม อืม ครับ
เขาฆ่าเด็กน้อยตายว่าซั่นบ่คิดว่าเป็นลูกเจ้าของเด้ฆ่าลูกเขาตาย
อืม อืม
บ้านก็เลยว่าโอ๊ยหยับออกแน่ว่าซั่น
ครับ
หยับออกให้เบิ่งนำแน่ว่าจังซี่ล่ะ เอฟ ซี ยายน้อยก็เลยไปแหวกแหวกคนออกยายน้อยเลยย่างเข้าไปเบิ่ง
อืม อืม ครับ
บัดเห็นไอ้โอนี่ลูกสาวนี่ฆ่าซ่อนมิ้นฆ่าน้องซ่อนมิ้นลูกเขาน่ะ
อืม อืม
ตายเลียดท่วมตัวหนึ่งท่วมตัวซ่อนมิ้นน่ะ
อืม
อ
นะ
อืมื
ม
บัดโอ้ยเฮาละว่าอีนี่เซิงมาใจร้ายใจดำแท้จังได๋จะไปฆ่าลูกว่าซั่น
อืม ในความฝัน
ในความฝัน
อ่าในฝันท่านผู้ชม
เออในฝันน่ะ เอฟ ซี นี่น้องซ่อนมิ้นเพิ่น
อืม อ่า
บาดนี้
<laughs>
มันอันนี่แม่มันบาดนี้ยายน้อยรถว่าโอ๊ยโอ้โอ้โอ้มึงเมียงจังฆ่าลูกมึงเป็นหยังมึงเป็นบ้าบ่กูบ้าแล้วกูบ้าแล้วว่าซั่นเพิ่นเว้าพร้อมนะกูเว้าแล้วยังฆ่าขนาดลูกตายยังฆ่าอยู่
ครับ ครับ
เอฟ ซี
อืม
ครับ
บาดลูกเพิ่นตายเพิ่นยายน้อยก็เลยว่าโอ้โอ้ว่าซั่นเพิ่นก็เลยลูบหน้าขึ้นจังซี่นะลูบผมขึ้นจังซี่แหมเศษเลือดออกจากหน้าเลือดเต็มตัวเพิ่นเดะ
ครับ อืม
เอฟ ซี เต็มตัวลูกสาวหั่น
ครับ อืม
บาดนี้เพิ่นลูบหน้าเพิ่นออกจังซี่เพิ่นลูบหน้าเพิ่นออกบัดนี้เลขอยู่หน้าเพิ่นน่ะแหม เอฟซี
อืม อืม
สี่สองสี่แดงจึ่งครึ่งอยู่บาดืนี้ซุมมาเบิ่งหลายๆเขาเจ้าแล้วเออเห็นเบิดแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเขาตบมือขึ้นแหม
อ ม อืม
เอฟ ซี
ครับ
ตบมือขึ้นหมดซุคนคนหลายๆคนเป็นเป็นสามสิบสี่สิบคนที่เบิ่งน่ะ
อืม
ครับ
ผมเบิ่งไอ้โอกฆ่าลูกผู้เดียวน่ะ
อืมเห็นเลขสี่สองสี่อยู่นะ
อืมสี่สองสี่อยู่น่ะ
อืม
อืม
บาดนี้ซื้อเอาเด้อ
อืม
เอฟ ซีซื้อรถซื้ออยู่ในเลขสามตัวนี่วนซื้อรถซ่อนมิ้นนั่นก็อายุสี่สองขวบดิ
อ่า อ่า
เออตอนแรกแต่ตอนยายน้อยอั่นเห็นเลขแล้วยายน้อยมานั่งเปผู้เดียวนั่น
ครับ
ไอโอกับน้ำซีได้เป็นผู้หญิง
ครับ
เออบัดลูกเพิ่นก็สองขวบยายน้อยเลยตีใส่กันสองสี่สี่สองเดี๋ยวนี้
อืม อืม
ค่ะ
เออนี่ล่ะ
ซามินออกพี่จะปิดแล้ว
อืม อืมสองสี่สี่สอง
นั่นสันดอกยายน้อยว่า
มาคักเลยว่าสองสี่สี่
มาคัก <laughs> ซื้อขึ้นเด้อ เอฟ ซี
เออ
ซื้อขึ้นแต้มหนึ่งแล้วก็ซื้อลงแต้มหนึ่ง
เอา
สี่สองสี่หนึ่งแล้วก็สี่สาม
ฝัน ฝันเห็นคน อ่าฝันเห็นคนตายจะบ่มีศูนย์บ่ยายน้อย
อย่าจากยัง ก็แล้วแต่เฮาก็เขียนลงให้เพิ่นโลด
เออ
บ่แน่คันหามันมาศูนย์แม่นบ่ล่ะ
จ้ะ
แต่ว่าซอนมินตายเด็กน้อยนี่อายุสองขวบเนี่ยมันอาจจะเป็นสองศูนย์ก็ได้เด้
อืม
เอฟ ซี
อืม
แม่นบ่ล่ะ
อืม ครับ
อันเฮาก็เว้ากันสู้กันในไอ้นี่
อืม อืม ครับ
ค่ะ
แต่ว่า เอฟ ซี เบิ่งล่ะ เอฟ ซี ก็ตีเอา
แต่ว่าเห็นตัวเลขนี่คือเห็นชัดนี่คือสี่สองสี่
ตีเอา เออสี่สองสี่
โอ้
เห็นอยู่หน้าเพิ่นนี่ว่าซั่นต่อไปบ้านนี้ก็ไปซื้อลอตเตอรี่เนาะ
ท่านผู้ชม อืม สี่สองสี่ ครับ
เว้าได้อยู่ดอกเนาะไปซื้อลอตเตอรี่มาแล้วล่ะฝันว่าฝันว่าเนาะ
น่า
เอฟ ซี อันนี้บ่รู้ว่าสิเป็นจริงหรือสิหยังความฝันมันมันฝันฝันดีบัดนี้
ครับ น้องชันมิน อืม
ฝันว่าเขาน่ะเอาห่อห่อห่อสมแม่แม่หมู
อืม
อืม
ห่อสมสมเนื้อน่ะมา
ครับ อืม
จ้ะ
เปิดสู่ยายน้อยกิน
อืม
ยายน้อยก็ว่าโอ้ยก็ฮู้อยู่ว่าบ่กินส้มดิบก็ยังสิมาห้ามห้ามทอด
อืม
กินแม่มันดิบดิบโลดซั่น
อืม
ยายน้อยก็ฝืนใจกินเด้
อืม
อืม
ฝืนใจ
อืม
บ่แม่นสิเข้าแล้วบ่เลขแม่น้อย
กินนำเขาเจ้าดิบ่แม่นสิเข้าแล้วบัดนี้ย่างไปแนวกินเขา
อืม
ค่ะ
วางไว้เป็นกองเป็นกอง
อืม
ยายน้อยไปไสยายก็น้อยก็เว้าให้คนฟังดิ เอฟ ซี บ่แม่นยายน้อยสิแบ่งโชคให้เขาเจ้านำบ่
ครับ
ความคิดเด้
อืม
ค่ะ
อืม
เพราะว่าคันฝันว่าเห็นเลียดเห็นบ่บ่าวเฒ่าคือแต่ปีกายที่
ครับ
ยายน้อยฝันว่ายายน้อยยิงเขาตายอายุออกสาม
อืม
สามสิบหรือสามสิบห้าเที่ยวนั้นหรือห้าศูนย์เที่ยวนั้นเห็นบ่
อืม
ค่ะ
ที่ว่าบ้านหนองแคตายนั่น
ครับ อืม
อืม
คนหุ่มไปเบิ่งออกห้าศูนย์ตรงๆเด้อ
แล้ว แล้วลูกสาวแม่น้อยอายุจักปีจ้ะน้องโอ
ไอโอสามสิบเอ็ดย่างสามสิบสองเด้
อืม
อ๋อ ค่ะ
อืมเอาเดี๋ยวเขียนตัวเลขให้เอฟ
อืมค่ะ
ซี เพิ่นนะครับนี่งวดที่ผ่านมาท่านผู้ชม หางเดียว ถ้าตัดเอาวนเอานี่ยังไงครับนี่หน่อยกับว่าวนเอานี่นี่ยายหน่อยเพิ่น
วนเอาเห็นว่าบ้าเฒ่า
ยายหน่อยเพิ่นก็ตัดเพิ่นก็ถูกอยู่ท่านผู้ชมตัวนี้เพิ่นก็ถูกอยู่นะครับ
อืม
แต่ว่าบ่าวเฒ่างวดที่แล้วนั่นเน้นแต่นี่แล้วยายหน่อยเจ็บหลายเลยบ่าวเฒ่าเน้นแต่ศูนย์หา
อืม บ่เป็นหยังดอก
นี่ครับ จัดโอ
ป้ล่อยให้เจ้ามือหายใจหามันมาตีลังกาเฮามันบ่แน่ดอกเลขเฮานั่นน่ะ
ย เอาท่านผู้ชมนะครับเนาะ
มันมีถูกมีบ่ถูก
อ่าเอางวดนี้
ได้อยู่ดอกคันบ่ตกแฮง
ยายน้อยนะครับ อืมยายน้อย
ได้มันบ่เปียกดอก
ครับ อ่าสี่สองสี่ไปยายหน่อย
โอ้ยก็ ฮะสี่สองสี่นั่น
ครับ อืม เอาตัวใดบัดนี้สองตัวสองตัว
สองตัวสองสี่
สองสี่
กับสี่สี่เนาะหนูเนาะเพราะว่าวังหนึ่งนั่นมัน
อืม
จ้ะ
มาหนึ่งหนึ่งล่ะมันบ่แน่เดะเขียนให้เพิ่นโลดบ่าวเฒ่า
ครับ สองสี่
ค่ะ
ให้บอกให้เพิ่นกลับเอา
สี่สี่ ครับ
แล้วก็ซองมินสองปี
สองศูนย์
สองปีสองศูนย์ซื้อให้เพิ่นโลดอายุกับไอโอน่ะสามสิบสอง
อืมอายุ อืม
สองสามสามสอง
สองศูนย์
เออคันผู้มันว่าหลายก็บ่ต้องซื้อหลายก็บ่ต้องซื้อเฮาเขียนลงให้ซื่อๆแม่นบ่
อืม สองศูนย์สองสามบ่
อืม
เอา
นี่ล่ะ
เอาซ้ำนี่เนาะครับเนาะตัวเน้นเพิ่นก็จะคือสองสี่กับสี่สี่เท่านั้นนะยายหน่อยเนาะ
ตอนนี้ล่ะเลขนั่น เออเออเออ
อืมครับยายน้อยได้อพี่น้องเด้อสี่สองสี่สองสี่สี่สี่
อืม
นี่ครับสองศูนย์นี่ก็น้องส้มนินนะครับเนาะ
น้องซอนมินเพิ่นตายแม่เพิ่นฆ่า
อืมอืม ในความฝันท่านผู้ชม
บัดเอ้าบัดเลือดเต็มตัวแม่เพิ่นนั่นคือสองสามสามสองสามสิบสองปี
อืม อ่า
บ๊ายบาย
อันนี้อายุอายุแม่เพิ่นนะครับ
เออ
ทางคำพูดนะ
ไปไปไปสิไปอุดร
อืม
อืมเอานี่ครับท่านผู้ชม
ตั้งเนาะ
อ่า
ยายน้อยเนาะพี่น้องเนาะครับสี่สองสี่
คือบ่ขาวคือหมูอ้วน
จ้ะมันกัน
หมูวันไปโรงเรียนบ่
ไปโรงเรียนมื้อเช้าบ่อยากไปดอก
อืม บ่อยากไปเด้อ
แม่บ่ไปบ่ได้บ่ฝนตกมันว่า
ก็เรียนไป
เรียนอยู่สว่าง
ยายน้อยมักตัวใดอ่ะนี่นี่
นี่ยายน้อยมักตัวนี้เด้ เอฟ ซี
สองสี่
ยายน้อยสิซื้อสี่สองนั่นนะแต่ว่าสองสี่ยายน้อยสิบ่ปานใดดอก
เอา อ่า อ่า
อืม
มักสี่สองถ้านักนะคือสี่สอง
อืม แต่ว่ายายน้อยซื้อลอตเตอรี่สิบใบแล้วเด้ได้ลอตเตอรี่สิบใบแล้ว
อืม ตัวใดสี่สองเนี่ยบ่
สี่สอง
โอ
เพราะว่าสองติดท้ายได้
้
เอฟ ซี
โอ
หลักร้อยบ่เก้ากับหกยายน้อยบอกเลย
้ ถ้าออกตัวนี้ว่ามันจะได้หลักแสนเลยบ่
ได้พุ่นละ
โอ้เอาท่านผู้ชมสี่สองบ่
อืมสี่สอง
ถ้าเน้นขึ้นเน้นยายหน่อยเน้นสี่สองตัวข้างหน้าได้อพี่น้องเด้อ
อืม เออ
ครับอืมเอาพี่น้องยายน้อยฝันแม่นหางเดียวคือเก่าวนเอานี่นี่หางหน่อยคู่น้อยยายน้อยเนาะ
เออวนเอาโลดเออ อืมมันจังหน่อยคู่
งวดที่แล้วหางโอ้สามศูนย์ห้าผมยังว่าผมคือบ่เขียนสามห้าห้าสามลงให้เพิ่นเพิ่นไปเขียนศูนย์สาม
มันบ่แม่นดอกบ่าวเฒ่าอย่าโทษเจ้าของเพราะว่ามันบ่แม่นมันมันมันบ่แม่นของเฮาล่ะของเพิ่น
อืม อืม
ค่ะ
ครับ
บ่ใช่เพิ่นบอกฟังแต่เพิ่นเว้าใน เอฟ ซี ยายน้อยยังจำได้
อืม
กูเขียนให้ก็บ่ได้กูบอกก็บ่ได้ตัดมือมันซั่นแต่ตัดมือยายน้อยนี่
อืม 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 อืม
ยายน้อยก็เป็นสี่อยู่แล้วบ่าวเฒ่ายายยายน้อยยังเว้าอยู่ก่อนเฮาสิออกคลิป
อืม อืม
ผู้ชายก็เป็นหาที่บ่าวเฒ่าว่าซั่น
อืม อืม
มันมาเข้ากันแล้วกับเลขอันนี้แต่ว่ายายน้อยบ่บอกดอกว่า
อืม อืม
เฮามักจะแล้วเลขน่ะงวดนี้จังได๋ถึงมีสามเฮาว่า
เอา นะครับเนาะขอบคุณ
ว่าแต่ว่างวดนี้สองน่ะติดท้ายบอกเลยยายน้อย
เดี๋ยวใกล้ๆเดี๋ยวจังมาหาอีกที่หนึ่งนะยายหน่อยเนาะ
ยายน้อยบอกเลย
ค่ะ
จังมาย่ำเนาะใกล้ๆมือหานกมาห้องเพิ่นก็ว่าอยู่
อืม
เก้าที่แรกเก้ามาซีเอาพี่น้องนะครับขอบคุณยายหน่อยท่านผู้ชมครับพอกันคลิปหน้า
เออ จักเป็นหยังดอกนกทรงสิฝันมันมีแนวผิดใจกันอยู่กับยายน้อยอยู่ปู่หึงจักอยู่
อ่า อ่า
หึงจักอยู่
อืม
เอาครับขอบคุณยายหน่อยครับพอกันคลิปหน้าท่านผู้
ค่ะ
จ้า
ชมสวัสดีครับ
จ้า
ขอบคุณค่ะแม่น้อย
จ้า